หรือว่าแบบเราเออมา
ครั้งนี้เข้ามาใกล้มากที่สุดก็เลยรู้สึกปกติมันจะไปเจอตามงานตามอะไรนะแต่ครั้งนี้พอมาในพื้นที่ส่วนตัวมากๆเป็นบ้านมันก็ ก็รู้สึกอันตรายแล้วสิ่งที่เขาทำนะปัจจุบันนี้มันมันผิดอะ
อืม
ดังนั้นอะ เป้าหมายของผมกับน้องใหม่ก็คืออันเดียวเลยคืออยากให้เขาหยุดการกระทำนี้ครับให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยมันครับเพราะถ้าถ้าเขาแบบเหมือนแบบเขายังคงมาอยู่เรื่อยๆโดยที่เขาเข้าใจว่าเออทำยังไงให้เขารู้มันก็ไม่ใช่แล้วไงฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันควรจะต้องแบบเหมือนมีระยะห่างใช่ครับมันต้องมีมาตรการบางอย่างครับ ก็ครับคือคือเขาเป็นคนที่เหมือนเหมือนเคยก่อนหน้านี้เคยไปตามที่กองมาแล้วประมาณแบบสองถึงสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทีนี้ผมก็จำได้คุ้นๆว่าเออเหมือนแบบรถประมาณสีนี้อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็คือเหมือนแบบผมขับออกมาจากบ้านน้องใหม่แล้วก็เจอรถประมาณเนี้ยจอดอยู่ มันเราก็ต้องออกไปทำงานเราก็เลยแบบเหมือนโทรเช็คว่ามันใช่คันนี้ไหมปรากฏเออมันก็ใช่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเริ่มแบบเหมือนเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้วกับการที่แบบเหมือนมามาอยู่ในละแวกบ้านขนาดนั้นนะครับก็เลยก็เลยเหมือนเออ เรียกให้ตำคุณตำรวจเขามาดูอะไรเงี้ยแต่ตอนมาพวกเขาก็ไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
พฤพฤติกรรม
ก็เหมือนที่ตรงแถวละแวกบ้านคือมาจอดอยู่เฉยๆอย่างนั้นนะครับแล้วคงอยู่ในรถด้วยฮะแล้วทีนี้พอผมขับออกไปก็ไม่แน่ใจว่าเขาขับตามผมไปหรือเปล่าเพราะเข้าใจว่าน้องใหม่ไปกับผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในกองถ่ายก็เคยแบบเหมือนแบบลงมาเลยครับลงเดินเข้ามาในกองอะไรเงี้ย
เออ
ก็ก็มีเหมือนกันก็ก็เลยรู้สึกว่าหลังๆก็เริ่มอุกอาจเหมือนกันครับ
เออเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
อ๋อเห็นเรา
ครับ มีมีชื่อครับมีชื่อแล้วก็มี เอ่อมีชื่อมีหน้ามีอะไรครับแต่ว่าผม
ก็คือเราเช็คข้อมูลไปคร่าวๆแล้วใช่ไหม
คือมัน มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบเหมือนแบบได้ได้เห็นหน้าเขาคือพอเขาไปไปที่กองแล้วมันก็มีแบบเหตุการณ์แบบเหมือนแบบคล้ายๆเฉี่ยวชนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยต้องมีการแบบเหมือนคุยกันแต่ไม่ได้เฉี่ยวชนอะไรกับใครอะไรยังไงครับแต่เหมือนเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนได้ได้เห็นหน้าได้ได้เจอเขาแล้วก็ได้เห็นบัตรประชาชนได้เห็นอะไรก็เลยรู้ทั้งชื่อทั้งหน้าแล้ว
อันนี้เขาตาม
ที่อุบัติเหตุด้วยเหรอครับคิดคิดว่าไม่ตั้งใจแต่ว่าไอ้ตามมาตั้งใจแน่นอนเพราะว่าที่เราไปถ่ายคือมันกึ่งกึ่งต่างจังหวัดเลยฮะนั่นก็หมายความว่าเขาน่าจะตามตั้งแต่กรุงเทพไปอ่ะก็เลยรู้สึกเอ้ยเริ่มเริ่มแบบน่ากลัวแล้วเริ่มไม่ปลอดภัย
ระระระยะเวลาที่ตามเนี่ยเราเราพอจะทราบไหมว่าช่วงนั้นประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเดือนสองสามเดือนแล้วมั้งครับครับ
อืมก็นานอยู่นะ
นานอยู่
ก่อนหน้านี้ที่ไม่รู้อีกอะเนาะ
ใช่ครับก็เลยแบบก็เลยคิดว่า ถ้าเจออีกทีก็คงจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการเล็กๆน้อยๆไปแล้ว
ความ
ก็ก็คือบอกบอกคุณตำรวจไปแล้วครับว่าเออเขาเป็นรถประมาณนี้อะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออันนี้เขาตามทั้งทั้งเราทั้งทั้งเราทั้งใหม่เลยป่ะ
เขาตามน้องใหม่เป็นหลักครับ
อ๋อ
ใช่ครับตามน้องใหม่แต่ว่าบางครั้งน้องใหม่แบบนั่งรถไปกับผมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตามผมไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใหม่ใหม่วิตกกังวลยังไงบ้างเพราะว่าหรือว่าแบบระแวงอะไรไหมอะไรเงี้ยบางทีไม่รู้ว่ามัน
ก็ไม่สบายใจครับมันก็กลายเป็นความรู้สึกแบบ อ่าสมมุติว่าอยู่กับแฟนคลับอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะแบบเหมือนสักพักก็จะเริ่มบอกเฮ้ยเหมือนเหมือนเห็นคนคล้ายๆเขามาหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดความรู้สึกแบบ ไม่สะดวกใจแล้วก็มันก็ต้องไปก็ต้องมันก็ทำให้แบบเหมือน moment ที่ควรจะ enjoy หรือมีความสุขมันก็ถูกขัดขัดจังหวะไปครับแล้วมันก็กระทบกระเทือนสภาพจิตใจในการใช้ชีวิตเหมือนกันแต่ครับมันก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องต้องหยุดได้แล้วอะไรเงี้ย
คือที่ใหม่กลัวคือกลัว การแบบเข้าไปชิดตัวอะไรอย่างงี้ใช่
ประชิดตัวไม่
ใช่
ไหม
รู้ตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับครับเพราะว่า เขาก็อาจจะมาเดินปะปนอะไรอย่างนี้ได้อะเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานแบบนี้เราก็ต้องได้เจอผู้คนเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับต้องออกไปเจอออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนอย่างการ เออมาอยู่บ้านก็ ไม่ปลอดภัยขนาดอยู่บ้านเราแล้วนะ
ใช่เพราะอยู่บ้านครับ
เออ
ฟางฟางเส้นสุดท้ายคือมาตรงแถวบ้านเนี่ยแหละ
เออ
มันก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วถ้าอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ละครับ
ครั้งนี้มาแรง หรือว่าแบบเขาเจอมา
ครั้งนี้เข้ามาใกล้มากที่สุดก็เลยรู้สึกปกติมันจะไปเจอตามงานตามอะไรนะแต่ครั้งนี้พอมาในพื้นที่ส่วนตัวมากๆเป็นบ้านมันก็ ก็รู้สึกอันตรายแล้วครับไม่เลยครับ <laughs> คือผมมารู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำนะปัจจุบันนี้มันมันผิดอะ
อืม
ดังนั้นอะ เป้าหมายของผมกับน้องใหม่ก็คืออันเดียวเลยคืออยากให้เขาหยุดการกระทำนี้อะครับ ให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยมันครับเพราะถ้าถ้าเขาแบบเหมือนแบบเขายังคงมาอยู่เรื่อยๆโดยที่เขาเข้าใจว่าเออทำยังไงให้เขารู้มันก็ไม่ใช่แล้วไงฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันควรจะต้องแบบเหมือนมีระยะห่าง
ค่ะ
ใช่ครับมันต้องมีมาตรการบางอย่างครับก็ยังไม่เจอเลยครับหลังจากที่ไปแจ้งมาก็ก็เหมือนหายไปแล้ว
แต่ว่าได้โผล่
ครับก็ก็ยังก็ไว้ไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับเขาอาจจะเปลี่ยนรถก็ได้ก็ไม่รู้ก็ก็เลยก็เลย
อ่า
มันก็นอยอะครับ
อะฮะ
บางทีแบบขับเข้าบ้านไม่เห็นรถบางคันจอดอยู่อะผมถึงขั้นขับไปดูเลยนะว่า ว่าคันนั้นเป็นใครมีคนอยู่ในรถไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องกว่าจะกลับเข้าบ้านมันก็รู้สึกว่าเออหลังๆมันก็เริ่มกระทบกระเทือนสภาพจิตใจเหมือนกัน
อืม
ก็เวลาใช่ครับเวลาไปงานก็ผมคิดว่าความปลอดภัยก็สำคัญนะการจ้างการ์ดก็ถือว่าเป็นเรื่องถูกต้องแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพอเราดำเนินการอย่างเงี้ย ตำรวจจะไปติดต่อไปทางเขาหรือว่าอะไรก็ตามมันทำให้เขาแบบเหมือนแบบเกิดความรู้สึกว่าเออแบบมันต้องคุกคามมากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นก็เลยแบบเหมือนก็ต้องมีการ์ด
กดดัน
ไว้อะเตรียมเตรียมตัวไว้ครับ
เขาเรียกว่าถือว่าละเมิดสิทธิความเป็นแบบส่วนตัว
ส่วนตัว
ใช่โอ้ยอย่างรุนแรงนะมามาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เออ
ครับละเมิดอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ
ตอนนี้หน้าบ้านมีสายตรวจเขาตรวจ
ก็มีตำรวจเขาจะจะแวะแวะมาตรวจอยู่เรื่อยๆครับ
ที่เราแจ้งไป
ติดกงติดกล้องทุกจุดเลยไหมคะตอนนี้
มันมีมันมีกล้องอยู่แล้วครับแต่เป็น เหมือนเขาจอดอยู่ในจุดที่กล้องมันแบบเห็นแบบหมิ่นเหม่มันไม่ชัดมากครับ
อา
ครับ
เขารู้เหมือนกัน
ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจอาจจะบังเอิญก็จริงๆพื้นฐานเขาเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วครับแต่เราก็เราก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาอะครับคือมันก็สิ่งนี้มันไม่ได้เป็นความผิดของของเราหรือของใครอะมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเป็นรบกวนจิตใจครับก็ดังนั้นก็เหมือนก็พยายามทำใจสบายๆแล้วก็สุดท้ายก็ต้องพยายามแก้ปัญหานี้ไปให้ได้ครับครับ
รู้
ถ้าบอกเขาได้อยากบอกอะไรไหมเออเลิกทำไหมหรือว่ายังไงดีเผื่อเขาดูข่าวนะ
บอก คนคนที่ตามมาเหรอครับ
เออแบบ
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับใครเลย
อืม
คือถ้าสมมติว่าคาดหวังว่า อยากจะแบบ เอ่ออยากเจอหน้าอยากรู้จักอะไรเงี้ยมันมีมันมีวิธีการอื่นๆมากมายที่ไม่ต้องเป็นแบบเนี้ยครับคือพอมาทำเป็นแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกไม่ดีกันทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำแล้วก็
อืม
แล้วก็อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่ทำมันเป็นการคุกคามครับก็ถ้าหลังจากนี้ยังมีอีกหรือมีอะไรที่ใกล้เคียงกับอะไรแบบนี้อีกก็อาจจะต้องแบบดำเนินการ ใน step ต่อไปที่รุนแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับ